สวัสดีค่ะพ่อเซียนนาคาจ้า
เออหวัดดีนี่ล่ะ
โอ้ยเมื่อวานนี่ฮานอยเนาะค่ะฮานอยเขาเรื่องเลยเนาะค่ะ อัน ป้านคือแตกคักแตกแน่เลยฮานอย ฮานอยมัดรวมเนาะค่ะบ่แม่นฮานอยมัดไทยเด้อเขียนผิด มันมีทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะเมื่อวานนี่ทั้งฮานอยก็เลย ไปจังเงเนาะแสดงว่าสมองคิดไปรัฐบาลไทยมือมันเขียนไปฮานอยเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขียนผิดเขียนถูก ก็รู้อยู่ดอกว่าฮานอยมัดรวมเนาะ31เดือน8 68เด่น2กับ3เอาพ่อมานี่อัน เขาอีหยังเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูว่าออกอะไรบ้าง ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะ FC เด้อ อ่ะ ลาวสตาร์3245โอ้มาแต่ลาวสตาร์นี่มาสองมือติดกันแล้วบ่45เนาะค่ะเข้า มันเบิ่งถึกมือบ่ล่ะ31บ่แม่นอยู่ดอก3245ป้านนี่2กับ3มานำกันแม่จ้ะ เลขเด่นแม่พ่อ
อืม
32มาด้วยกันเนาะบ่ได้จับเพราะว่าอันนี้มาเอาตั้งแต่ลาวสตาร์พีละไป มานี่ก็น้อยกาชาด3645 3645เอ้า36มี45ออกเบิ้ล2แล้วจ้ะโอ้ออกมาบนมาล่างด้วยนี่แม่ น้อยกาชาดเมื่อวานนี่โอ้ น้อยเฉพาะกิจ46เนาะ46ก็มีอยู่แต่ว่าน้อยเฉพาะกิจอันนี้เพิ่นบ่อันนั้นกันเนาะค่ะบ่ว่าเบิ่งซื่อๆเนาะ น้อยพิเศษ62069นะคะน้อยพิเศษ2อ้าว พิเศษกับเขาอีกเป็นตัวกลับ02เนาะ ฮานอยสามัคคี85กับ90 85กับ90มีบ่อยู่ บ่มี
มี90นี่
อ๋อนี่เด้ สามัคคีแล้วก็ฮานอยปกติ39กับ83เนาะจ้ะ39กับ83นี่เป็นตัวกลับ93เนาะ สามัคคี83มีบ่83บ่มี เดี๋ยวสิก็สิเอาโลภมากที่สิเอาบนเอาล่างทุกอันเลยบ่6บานี้น้อย VIP 60กับ64 64มาเนาะจ้ะนี่จ้ะ60มีบ่60บ่ถึงเนาะจ้ะ ได้แต่บนอย่างเดียว ฮานอยพัฒนา23กับ42เนาะจ้ะ42อยู่ไสล่ะ นี่24เขาเป็นตัวกลับ23เนี่ย มาตัววิ่งเนาะค่ะ23กอดคอกันเข้าเนาะ โอ้เมื่อวานนี่ลายเขาลายอยู่ตัวนี้ รอบเด็กเดี๋ยวพ่อรอบเด็กมีบ่
รอบเดียวกัน บ่เบิ่งว่ามันบ่มีผู้ซื้อเลยบ่เบิ่ง
เดี๋ยวเมื่อวาน31บ่ รอบดึก ออกอะไรบ้างนะคะแป๊บนึง อ่ะ1512ฮานอยสามัคคี1512 1512บ่มี แต่ว่าเลขเด่นมากเนาะจ้ะวิ่งรูดได้อยู่ แล้วก็ฮานอยอาเซียนเอ้ยลาวอาเซียน6904แล้วจ้ะ69กับ04มีบ่04 03บ่มี บาเนียฮานอยเอ้ยลาว สามัคคี VIP 01กับ27 01มาเนาะจ้ะนี่01แล้วก็27 72มีบ่อยู่นี่ เข้าที่01โอ้ลาว VIP 4782แล้วจ้ะ4782ว่ามี แล้วก็ลาวสตาร์วี59กับ01 59กับ01 59มีบ่01เบิ้ลเนาะค่ะ01 2แดงเลย เข้าซ้ำกันอีกแล้วก็ฮานอยเอ็กต้า7162มี26เป็นตัวกลับเนาะค่ะฮานอย เอ็กต้า71บ่มีเข้าล่าง ลาวกาซาน3275พี่ เข้าตัวเด่นอีกแล้วเนี่ย3223แล้วก็ดาวโจนเนาะค่ะ ดาวโจนเบิ้งฮอดดาวโจนเลยบัดนี้ เขาเบิ้งดาวโจนนะ ดาวโจน13กับ76อะ มื้อวานมื้อก่อนนี่เขาอยู่ดาวโจนมื้อนี้บ่มาเนาะจ้ะ โอ้มื้อวานนี่ก็ถือว่าเขาเยอะอยู่เนาะจ้ะเขาหลายหลายอันอยู่ อะ ไปเบิ่งเอาเนาะค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวทางฮานอย อันนี้ทางช่องนำเสนอ เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นสื่อกลางเท่านั้นพ่อ เซียนนาคาก็ให้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ <coughs> ดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้ะ ทางช่องไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พ่อเซียนนาคาเนาะค่ะ64เนาะจ้ะ รอบ64 วันนี้ตรงกับวัน เมื่อนี้วันจันทร์เนาะค่ะ ตรงกับวันไทยวันลาวเนาะค่ะ วันไทยออกลาวออกเนาะ ฮานอยมัดรวมนะจ๊ะ เอาเขียนถึงกันหนึ่งมานี่ วันที่1เนาะค่ะ1 กันยาละเด้อเปลี่ยนเดือนใหม่แล้ว68เนาะ เลขเด่นมานี่ เด็กเด่นเด่นตัวใดพ่อ
เดือน5กับ6
เด่น5กับ6ค่ะหลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อย9กับ8
หลักร้อย9กับ8ค่ะ ขีดเส้นใต้แป๊บนึง แม่นั่นเพิ่นสิได้หลายอยู่มั้งแม่ที่เพิ่นโทรมาหาพ่อบ่อยๆคนเมืองกาญไหม มื้อนี้บ่แม่นเพิ่นโทรมาเอาแต่เช้าแล้วบ่พ่อ
โทรมาเอาแตะเช้าแล้วเรา
เนาะ ขาประจำ ขาประจำขาประจำ ขีดเส้นกัน มื้อนี้มีเบิ้ลบ่มื้อนี้ ใจอยากให้เบิ้ลทุกรอบบ่ เอาพ่อมาสองตัวค่ะพ่อตัวใดจ้ะ
มี50 51 59
50 51 59ค่ะ
50 51 59 60 61 68
60 61 68บ่จ้ะ
เออ
68จ้ะ
70 71 79
70 71 79ค่ะ
เออ80 81 89
80 81 89ค่ะ
90 91 96
90 91 96ค่ะ
เออแล้วก็01นั่นล่ะ
แล้วก็01เนาะค่ะ0ยังอยู่ คือ01มีเบิ้ลบ่จ้ะพ่อ
ใส่ดอกจันให้ก่อน
โอ้มื้อนี้มีดอกจันพร้อม
โอ้ยใส่ดอกจัน01นี่ล่ะ
บ่ โอ้
เออ
ปัดปัดปัด
<laughs>
<laughs> มีพิเศษเด้อเด่นพิเศษ <laughs> บัดนี้อันนั้น เบิ้ลได้พ่อมีว่ามื้อนี้จ้ะ
เบิ้ล99กับ00
เบิ้ล99กับ00เนาะค่ะเอา99ก่อน00เนาะเอา
ดอกใส่ดอกจันนี่ก่อน
ดอกไหนใส่อันไหน
99
<laughs> โอ้ บ่ทันได้ขีดเส้นใต้อยู่เอาดอกจันก่อนแล้ว <laughs> เอามาบัดนี้เน้นตัวใดพ่อ <laughs> เอาชุดเน้นมาจ้ะ
เน้นมี50 59
เน้น50เดี๋ยวนะ50 59ค่ะ
บัดนี้ก็6ไก่61 60
61 60จ้ะ
70 71
70แล้วก็71ค่ะ
80 89
80 89ค่ะ
01
01ค่ะ
แล้วก็91
91ค่ะ
นั่นละ
4 5 6 7 8 9 10พอดีเนาะจ้ะ ตกลง01ดอกจันบ่
ฮะ
ใส่ดอกจันนี่รีบ่หรือจังได
ไม่ใส่อีหลีแล้วเนาะ01กับ99
อ่ะ01กับ99ดอกจัน เบิ้ลแท้แน่นอน นะ แต่บ่ได้รับประกันเด้อจ้ะ พ่อ อันขอทวนตัวเลขก่อนนะจ้ะ ฮานอยมัดรวมเนาะค่ะวันจันทร์วันที่1กันยายน2568เด่น5กับ6หลักร้อยมี9กับ8เนาะจ้ะ2ตัว50 51 59 60 61 68 70 71 79 80 81 89 90 91 96 01เบิ้ลมี99กับ00เนาะค่ะ เน้นๆคือ50 59 60 61 70 71 80 89 91นะคะแล้วก็01ที่เน้นให้เนาะจ้ะแล้วก็ดอกจันพิเศษมีอยู่2ชุด01กับ99เนี่ยแสดงว่าเพิ่นจังไดเนาะคือให้ดอกจันมากมันนี่คือมีกรณีพิเศษ
นั่นละ ว่า ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
เมื่อนี้บอกพ่อ
เออ
โอ้ <laughs> อันนี้เด้อค่ะ FC แนวทางเพื่อนบ้านเด้อค่ะเด้อดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทางช่องกับพ่อเซียนนะคะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะนี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะค่ะของเมื่อวานนี้คือซ้ายมือแล้วก็ของวันนี้คือ นี่เนาะค่ะรอบบ่ายตั้งแต่บ่าย 3:45เป็นต้นไปเนาะค่ะ จนฮอดเที่ยงคืนรอบดึก ดูได้เรื่อยๆนะคะ ป้าดอันเดียวนี่เบิ่งได้ตั้งแต่บ่าย 3 โมง 45ไปฮอดเที่ยงคืนเลยเนาะพ่อเนาะ คุ้มนี่เนาะอันเดียวเนาะ
โอ้ยก็เฮ็ดอันเดียวซื้อเอาโลด
เนาะ
หมด
คันนั่นก็ เอาตัวเน้นเนาะค่ะอุ้ยตัวบ่เน้นมันก็เข้าคือกันไหม ตัวบ่เน้นมันก็เข้าพูดถึงก็ได้
เออ
บัดนี้5กับ6บ่ได้จับใส่กัน เนี่ยเมื่อวานนี่2กับ3ก็มาสองรอบ มา ลาวสตาร์ด้วยแล้วก็มาฮานอยพัฒนา แม่นบ่น้อยพัฒนาหรือน้อยหยังล่ะน้อยเอิ้นแม่นอยู่น้อยพัฒนา2 3บัดนี้5 6เด้อบัดนี้5 6นี่พ่อบ่ได้จับก็อย่าลืมเด้อค่ะคันมันเด่นเนาะลองดูเอาไปเบิ่งดูค่ะ ชอบก็ตามเอาพ่อมีหยังฝาก FC นะคะพ่อมื้อนี้
เนี่ยมื้อนี้ก็ถือคือเก่าละ FC ก็ให้มีเงินทั้งรัฐบาลไทยบ่ล่ะวันนี้ควบกับรถทั้งลาว แต่บ่มีหม้องสิเงียบเอารถมื้อนี้
ป้า
เออ
<laughs> ว่าเป็นได้เองละ
แต่บ่มี ไป FC เอ้ยงวดมื้อเนี่ยสามรายการ ทั้งฮานอยทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยให้ FC มีเงินมีทองให้ถือ มื้อนี้ทั้งลาวทั้งไทยทั้งฮานอยกับช่องโจพารวยทุกคนเด้อ FC ก็ได้
ค่ะพ่อกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่องเนาะค่ะ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆรวยๆเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดเนาะไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ